เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Beyblade Burst Dynamite Battle Astral spriggan Set นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอ่อเรามีเรื่องที่จะยอมรับความผิดนิดนึงนะครับ ก็คือไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะว่าโมเดท้ออยู่นะครับ เผลอลบคลิปอันนี้ไปนะครับ จริง ๆ อันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จริง ๆ เสียใจมาก แต่ก็เอามาให้รีวิวอีกอีกอันหนึ่งเพื่อจะให้มีคลิปของตัวนี้ลงนะครับ โอเค มาดูกล่องกันก่อนเลยถึงถึงจะแกะออกมาแล้วก็เถอะนะ นี่ กล่องก็จะมีเอ่อตัว Astral spriggan นะครับ Astral spriggan ก็สามารถเปลี่ยนหมุนซ้ายหมุนขวาได้โดยการสลับเอ่อสลับ layer นะครับ ก็จะมีเหล็กนะครับ เหล็ก Over แล้วก็ Driver ของ spriggan ที่มันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ แล้วก็จะเป็นเหล็กของ เอ่อ Slash Valkyrie สีทอง สีทองฟ้านะครับ แล้วก็จะมี Extreme Metal เอ่อ Will เอ่ออะไรนะ Survival แล้วก็เป็นเหล็ก Nexus แล้วก็จะเป็นเอ่อตัว Storm Storm เอ่ออะไรนะ เอ่อชื่ออะไรวะจะไม่ได้ Barian Storm Barian นะครับ นี่นะครับข้างหลัง ตัว Astral spriggan ก็จะให้เป็นเอ่อ Armor Armor ศูนย์มานะครับนี่ Armor ศูนย์มา layer จะเป็น layer Astral นะครับ โอเค เหล็กเป็นเหล็ก Over Driver เป็น Driver Quarter เอ้ย Quattro นะครับ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ อ่า layer เอ้ย Driver จะสามารถเปลี่ยนได้สี่โหมดนะครับ เป็นโหมดป้องกัน โหมดโจมตี โหมดเอ่อ stamina อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ที่เอามาโมเองนะครับ แล้วก็จะให้เป็นเอ่อ S Gear นะครับ ของตัวบาเลียน เดี๋ยวผมไปเอาบาเลียนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ Perfect บาเลียนมาแล้ว เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับตัว Perfect บาเลียน เดี๋ยวถอด S Gear ออกมากันนะครับ จะเป็นตัวของ S Gear นะครับ นี่ครับ นี่คือ S Gear ที่เอาไว้ใส่กับตัวบาเลียนนะครับ ให้กลายเป็น เอ่อ Third Gear นะครับ อันนี้เป็นเกียร์อันที่สามนะ ก็แต่ผมได้มาในอันที่สี่ไง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาโชว์ลูกเล่นของตัวนี้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนเปลี่ยนโหมดนะครับ เดี๋ยวไปเอาของก่อนแป๊บนึง นะครับมาแล้วนี่ จะเป็นเอ่อตัวที่มันอยู่ตรงที่ชุดสามารถเอาไว้บิดตรงนี้ได้นะครับ วิธีการเอาออกกดตรงนี้ปลดล็อกนะครับ แล้วก็เอา มือดันดันตรงนี้ลงแล้วก็ ไม่ออกเว้ย นี่นะครับออกแล้ว นี่นะครับ ต้องดันไปสักทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเอาถ้าเกิดเอาออกตรงๆมันเอาออกยากมากนะครับ นี่ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเป็นเอ่อไฮโหมดก็เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิม นะครับนี่ นี่ครับก็จะเป็นไฮโหมดนะครับนี่ นี่ครับก็จะสูงขึ้นนะครับนี่ แต่ผมเชื่อว่าไม่ไม่มีใครนิยมใช้หรอกเอ่อสำหรับเอ่อร่างสีทองอันนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ ซึ่งจริงๆร่างสีทองมันจะปกติจะเป็นหมุนขวาส่วนร่างสีดำจะเป็นหมุนซ้ายนะแต่นี่คือเขาสลับกันนะครับ เป็น high mode เป็น high mode แล้วเอาออกยาก เออนี่ครับ ตกไปแล้ว ต่อไปจะมาโชว์วิธีการ เปลี่ยนเป็นหมุนซ้ายหมุนขวานะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหมุนขวานะครับนี่ให้เอาแง่งตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับนี่เห็นปะ แล้วก็บิด นะครับแล้วก็จะได้เป็นหมุนขวาแล้วถึงนะรู้สึกมันไม่แน่นยังไงไม่รู้เมื่อกี้ โอเคแล้วก็เปลี่ยนทิศนะครับจากตัวนี้ให้กลายเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวชิปเข้าไป แล้วก็ใส่เหล็กเอ้ยใส่ armor นะครับ เท่านี้แล้วก็จะได้เป็นโหมดหมุนขวาแล้วนะครับ นี่ มาดูเอ่อส่วนของตัว S Gear กันดีกว่า ไม่ดิต้อง ส่วนของ Driver กันก่อนนะครับ ส่วนของ Driver นี่จะเป็นโหมดน่าจะเป็น Balance นะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อ Defense นะครับ Defense นี่มองเห็นไหมเนี่ย แป๊บนึงนะขอหันไฟมาก่อน นี่ครับจะเป็นโหมด Defense นะ โอ้ยกล้องเบลอ หรือเธอไม่ชัดเจนเฮ้ย ต่อไปจะเป็นโหมด Attack นะครับ อันนี้จะมีการวิ่งคล้ายๆกับตัว เอ่อ อะไรนะ Excel นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Stamina นะครับ จะเป็นเหล็กทั้งอันเลยนะครับ ที่เอาขึ้นก็ดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็เอานิ้ว ดันขึ้น มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลย แต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น อันนี้เอาไว้นะครับ อันนี้จะวิ่งคล้ายๆกับตัว United นะครับ มองไม่ค่อยชัดเนาะ กล้องกล้องเบลอไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ ต่อไป มาดูส่วนของเอ่อบาเลียนกันเลย ก็บาเลียนตัวนี้ผมก็ได้มา ได้มาเซตเซตเป็นแบบนี้นะครับ แต่ เนื่องจากผมไปซื้อ random มานะครับ เป็น random ของตัวบาฮามุต และจะมีเป็นเอ่อ เป็นตัวที่มันมี คอเป็นของเอ้ยไม่ใช่เป็นของ ลองไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะ แร็กนาร็อกนะครับ ก็เลยสั่งมานะครับ คืออันนี้ นี่ จะได้มาพร้อมกับอันนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้จะได้มาจากไอ้กล่องข้างหลังเลย ผมผมรีวิวไปแล้วเดี๋ยวเอามาลงทีหลังแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ armor เป็นของ armor ของตัวนี้เลยนะครับ แต่เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ คือสวยดีนะครับ นี่เหมือนก็เหมือนผมรีวิวไอ้ตัวลองเอ้ยแร็กนาร็อกไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าแค่ไม่มี โอเคนะครับ มาต่อนะครับ ก็เมื่อกี้มันเออ มันตัดนะครับ มันแปดนาทีไงเออ ก็มาดูมาดูใหม่นะครับ ผมเอาใช้เหล็กอันนี้นะ แล้วก็ตัวรีโวลนะครับ นี่ นี่ก็จะได้เป็นแร็กนาร็อกนะครับ สี ฟ้านะครับ สวยสวยเลย มาดูตัว S Gear กันดีกว่านะครับ ก็เอ่อจะมีสองโหมดนะครับ คือโหมดที่มันสามารถ หมุนได้นะครับ ก็ใส่ลงไป แล้วก็จะหมุนได้อย่างนี้นะครับ ส่วนอีกโหมดเอ่อถอดกัน อีกโหมดจะเป็นโหมดที่ มันหมุนไม่ได้ มันจะล็อกเป็นโหมดโจมตีนะครับ ซึ่งโหมดนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อเสียของนิดนึงนะครับ นี่ครับ มันก็จะล็อกเอาไว้นะครับ ไม่ให้ขยับนะครับ มันก็จะโจมตีแรงนะครับ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะมีฝ้าขึ้นนะครับ ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว Perfect Barrier อีกทีทีหลังเลยนะครับ นี่ครับ Perfect Barrier โอเค เดี๋ยว เอาไปลองชุดลงสนาม สู้กับตัวนี้ก็ได้นะไป โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กันที่สนามอีกแล้ว สนามเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็มีอะไรจะรีวิวนิดนึงก็คือเป็นในนี่นะครับ เอ้ยเป็น layer ของบาเลียนนะครับ มาใส่ให้กับตัวเอ่อเพอร์ซิอุสแล้วมันสวยมากเลยครับทุกคน นี่ สวยจัด โอเค เดี๋ยวขอย้ายกล้องสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเวลาชุดมันจะไปโดนกล้อง นะ ดูนะ ห้องก็อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะเห็นอยู่แล้ว มา เดี๋ยวผมจะลองชุดให้ดู เดี๋ยวรอเริ่มจากแร็กนาร็อกก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นแร็กนาร็อกนะ สีก็สวยเลย ต่อไปจะเป็นเอ่อ จะเป็นสปิกัน หมวดขวา ต่อไปก็ เป็นสกิเอ็กสปิกันโหมดซ้ายนะขอถอดแป๊บนึง โอเคนะครับ ก็เป็นหมดเสร็จแล้ว มาดูกัน โอเคครับ ก็จะหมุนประมาณนี้นะ สีทองสวยดีนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการ battle กันเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้คลิปของ astral spriggan ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน เย้